อ่ะก่อนอื่นเลยสวัสดีทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เราอยู่กันกับนะฮะนักเรียนชั้นป .หก นะครับโรงเรียนมัญจาคริสเตียน นะครับโอเคแผนครูจริงๆวันนี้กะว่าจะให้ทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะครับแต่หลายคนบอกว่าจบแล้ว กี่คนจบเนี่ยอยากรู้อ่าใครจบเล่มแล้วยกมือ ใครจบเล่มจบเล่มแล้วบ้างยกมือดิ อยากรู้ว่าใครที่ว่าจบแล้วบ้าง เท่าไหร่ห้าคนที่เหลือล่ะ ยังไม่จบ อ่าโอเคหลักๆนี้นะครับครูรู้ดีนะครับหนังสือเล่มหกพวกเราเคยทำแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้เนี่ยครูปรึกษาครูอ้อว่าอยากให้พวกเราซ้ำเรื่องของเล่มหกใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อ ในพื้นฐานและต่อยอดในเรื่องของเล่มเจ็ดในเทอมหน้านะครับ อ่ะมาถ้าอย่างนั้นวันนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าสัปดาห์นี้ข้อสอบมีอยู่ประมาณสี่สิบข้อ นะครับเดี๋ยวทบทวนให้ก่อน นะครับข้อสอบสัปดาห์นี้เป็นข้อสอบชุดนี้คือหกขีดสามนะ อ่ะมองเห็นทุกคนไหมลูก เห็นไหม ข้อสอบชุดนี้นะครับคือข้อสอบชุดที่เราจะใช้สอบสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยว จะทบทวนให้ นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวลงอสอนเสร็จนะครับปิดห้องเมื่อไหร่นะเดี๋ยวครูจะส่งเป็นไฟล์ นะครับ พี ดี เอฟ ให้ นะครับส่งเป็นในไลน์กลุ่มของพวกเรานะครับ โอเคนะที่เหลือก็ไปจัดการกันเอาว่าจะไปปริ้นหรือว่าจะไปลอกลงกระดาษก็แล้วแต่นะครับแต่แนะนำว่าใครมีความสามารถก็ไปปริ้นเอานะครับจะได้ไม่ยากมาก นะนะครับเดี๋ยวจะทบทวนให้อย่างละสามข้อนะครับสำหรับบางคนที่ลืมนั่นหมายความว่าเดี๋ยวจะทบทวน บวกลบ สามข้อแรก คูณ สามข้อแรก แล้วก็หารสามข้อแรกนะครับนี่คือเป้าหมายของวันนี้ โอเคป่ะ ก่อนอื่นเลยเปิดกล้องได้ป่ะเอาไม่ใช่เปิดกล้องเปิดไมค์ได้ไหม เปิดไมค์หน่อย เหมือนนั่งคุยอยู่คนเดียวไงไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย แต่ถ้าเอาบ้านไหนเสียงดังก็ปิดไว้อะดีแล้ว นะครับ อ่าโอเคทุกคนโอเคนะอ่ามาก่อนอื่นเลย พร้อมยังใครเปิดไมค์ได้เปิดนะครับมาเตรียมลูกคิดเตรียมดินสอขึ้นมา พร้อมไหม ไม่มีเสียงตอบรับเลยอ่ะ เหมือนคุยคนเดียวจริงๆนะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีเสียงใครเลยไม่มีเสียง
พร้อมค่ะ
อ่ามาโอเคถ้างั้นมาจับดิน จับลูก นั่งตัว
คิด จบ
เซตศูนย์ครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มา วอร์มนิ้วหน่อยนะครับ วอร์มนิ้วก่อนมา บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง หมายถึงวอร์มนิ้วบวกนิ้วมือบวกลูกคิดนะ นะครับ ไม่ใช่บวกลบด้วยนิ้วมือแบบนี้ ไม่ใช่ นะครับ อ่ะ มาเอาใหม่อีกทีหนึ่ง บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ลบสาม บวกสี่ ลบสี่ บวกห้า ลบห้า บวกหก ลบหก บวกเจ็ด ลบเจ็ด บวกแปด ลบแปด บวกเก้า ลบเก้า อ่ะ มาวอร์มหน่อย ก่อนเข้าเรื่อง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกห้า ลบแปด บวกเจ็ด ลบหก เซต
สองครับ
สองค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องนะครับ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวจะทำกันสามข้อแรก ข้อหนึ่ง สอง และก็สามตรงนี้นะครับ อ่ะ มาข้อที่หนึ่งเข้าเรื่องกันนะครับ ข้อที่หนึ่งมีสูตรนะครับ แต่เป็นสูตรฐานห้านะครับ ครูรู้ดีว่าพวกเราหลายคนทำได้นะครับ แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่ทำไม่ได้ ดังนั้น เดี๋ยวจะทบทวนให้ โอเคป่ะ เดี๋ยวจะทบทวนให้นะครับ อ่า ใครทำไม่ได้ดูตั้งใจดูให้ดี โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ สี่สาม ลบสามสี่ นะครับ มีสูตรฐานห้าเข้ามาด้วย อ่า ดูให้ดี หลักหน่วย หลักสิบ นะครับ หลักร้อยไปฝั่งนี้นะ นะครับ เอามา ยี่สิบสี่ ตั้งก่อนเลย ยี่สิบสี่ ใครทำไม่ได้ตั้งใจดูให้ดีนะลูก นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำข้อสอบได้ ต่อไปโจทย์บอกว่าจะบวก สี่สิบสาม นะครับ แน่นอนการบวกลูกคิดไม่เหมือนกับตอนเราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ทั่วไป ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเป็นคณิตศาสตร์ทั่วไปเราจะบวกสามก่อนถูกต้องไหม แล้วก็ค่อยทดไปหน้านะครับ แต่จินตคณิตเราจะเริ่มทำจากตัวหน้าก่อน หมายความว่าต้องบวกสี่ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยบวกสามตรงนี้ อ่ะมา บวกสี่ให้ได้ที่หลักสิบ มีสี่ให้บวกไหม ไม่มีนะครับ สี่คู่กับเท่าไหร่ฐานห้า เปิดไมค์หน่อย
หนึ่ง
สี่คู่กับหนึ่งอ่ะบวกห้าลบหนึ่งนะครับ ต่อไปโจทย์บอกอีกว่าจะบวกสามในหลักหน่วยมีสามให้บวกไหม ไม่มีครับจะบวกสามต้องทำไง
ไม่มีค่ะ บวกห้าลบสองค่ะ
บวกห้าแล้วก็ลบสอง นะครับ อ่ะบวกห้าลบสอง คำตอบที่ได้อ่ะยังไม่หมดเหลือลบสามสิบสี่ต่อต่อไปโจทย์บอกว่าจะลบสามสิบสี่ลบสามสิบก่อนมีสามสิบให้ลบไหมครับ ไม่มีจะลบสามสามคู่กับสองอ่ะบวกสองลบห้า
ไม่มี
ต่อไปที่หลักหน่วยจะลบสี่มีสี่ให้ลบไหม ไม่มี สี่คู่ หนึ่ง สี่คู่หนึ่ง นะครับอ่ะทำไงครับบวกหนึ่งลบห้าคำตอบข้อนี้เป็น เท่าไหร่
สามสิบสามค่ะ
สามสิบสาม นะครับอ่ะใส่คำตอบไปสามสิบสามอย่าลืมก่อนตอบเซตด้วยทุกครั้ง นะครับ อ่ะสามสิบสามต่อไปข้อที่สองมา เหมือนเดิมนะครับ ดูหลักให้ดีหลักหน่วย หลักสิบนะครับหลักร้อยหกสิบแปด ต่อไปโจทย์บอกว่าจะลบสามสิบสี่นะครับเป็นสูตรฐานห้าอีกเหมือนกันอ่ะจะลบสามตรงนี้สามคู่กับ สองอ่ะมาบวกลบห้า
สอง
นะครับต่อไปจะลบสี่ในหลักหน่วยสี่คู่ หนึ่งนะครับอ่ะบวกหนึ่งลบห้าตอนนี้มีอยู่สามสิบสี่แล้วโจทย์บอกว่าจะบวกสี่สิบสามจะบวกสี่สิบ
หนึ่ง
มีสี่ให้บวกไหม ตรงนี้ไม่มีสี่ให้บวกนะครับ ดังนั้นต้องทำยังไงสี่คู่กับหนึ่งอ่ะบวกห้าลบหนึ่ง นะครับต่อไปที่หลักหน่วยต่อจะบวกอีกสามไม่มีสามให้บวกเหมือนกันสามคู่สองอ่ะบวกห้าลบสอง คำตอบเป็น เท่าไหร่เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะใส่คำตอบลงไปเจ็ดเจ็ด อ่ะข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สามเดี๋ยวจะไปเรื่องของการคูณต่อ อ่ะตั้งเลยสามสิบสอง บวกสามสิบสามมีสามสิบให้บวกไหม ที่หลักสิบไม่มีสามสามคู่เอ่อถ้าเอ่อจะบวกสามสามคู่สองก็บวกห้าลบสอง
ไม่มีค่ะ
นะครับเช่นเดียวกันกับที่หลักหน่วยจะบวกสามเหมือนกันสามคู่สองก็บวกห้าลบสองแบบนี้นะครับมีอยู่หกสิบห้า โจทย์บอกว่าจะลบสี่สิบเอ็ด ลบสี่สิบให้ได้ก่อนมีสี่สิบให้ลบไหมครับ ไม่มีสี่คู่หนึ่งอ่ะบวกหนึ่งลบห้า ต่อมาที่หลักหน่วยมีอยู่ห้าโจทย์บอกว่าจะลบหนึ่งก็ไม่มีหนึ่งเหมือนกันหนึ่งคู่สี่ก็บวกสี่ลบห้าแบบนี้ นะครับคำตอบที่ได้เป็น ยี่สิบ สี่
ยี่สิบสี่
เยี่ยมมากนะครับ หลายคนที่ทำได้ถือว่าเป็นการทบทวนนะลูกนะนะครับ ต่อมา ด้านล่าง คูณนะครับเหมือนเดิมสามข้อแรก สิบเอ็ด ถึงสิบสามตรงนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับทบทวนวิธีการคูณ นะครับ การคูณ แบบ Brain Balancing นะครับหรือการคูณในลูกคิดนะจะไม่เหมือนกับการคูณแบบที่พวกเราคูณนะครับถ้าหาการคูณแบบทั่วไปคือการคูณตามหลักคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับวิธีการทั่วไปเขาจะเอาแปดไปคูณหกถูกต้องไหมแล้วก็ทดไปเก้า นะครับแต่การคูณบนลูกคิดต่างกันการคูณบนลูกคิดเราจะเอาแปดไปคูณตัวหน้าก่อนหมายถึงคูณเก้า นะครับแล้วค่อยกลับไปคูณหกนะครับวิธีสังเกตในการวางหลักง่ายๆนะครับ ตัวเลขมีกี่ตัว วางหลักเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อที่สิบเอ็ดตัวเลขมีสามตัวแน่นอนว่าตั้งเป็นสามหลักมีหลักที่หนึ่ง แปดเป็นหลักที่หนึ่ง นะครับหกเป็นหลักที่สอง หลักที่สองนะนะครับแล้วก็เก้าเป็นหลักที่สาม นะครับ แปดนะครับหลักที่หนึ่งแทนค่าเป็นหลักหน่วยนะครับหลักที่สองแทนเป็นหลักสิบส่วนหลักที่สามนะครับคือหลักร้อยดังนั้นบนลูกคิดก็จะทำสามหลักเหมือนกันนะครับ อ่ะดูหลักหน่วยเป็นหลักที่หนึ่งหลักสิบเป็นหลักที่สองหลักที่สาม นะครับคือหลักร้อยนะครับอ่ะมาแปดไปคูณกับเก้าก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าไปคูณตัวหน้าก่อนดังนั้นแปดไปคูณกับเก้าในหลักร้อยก็เริ่มใส่ลูกคิดนะครับในหลักที่สามคือหลักร้อยแค่นั้นเองอ่ะมาแปดเก้าเท่าไหร่ แปดเก้า
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองจัดการเลยเจ็ดสิบสอง ต่อมาแปดไปคูณกับหกนะครับแต่ต้องดูหลักให้ดีหกอยู่ในหลักที่เท่าไหร่ หกอยู่ในหลักที่ สอง นะครับอยู่ในหลักที่สองนั่นหมายความว่าเราหลังจากนี้นะครับแปดไปคูณหกแต่ต้องเริ่มทำในหลักที่สองคือหลักสิบอ่ะมาแปดเก้าเอ่อแปดหกเท่าไหร่ แปดหก
สี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดมีสี่ให้บวกไหมครับ มีไหม ไม่มีสี่ให้บวกนะครับสี่คู่กับหนึ่งอ่ะให้ทำแบบนี้บวกห้าลบหนึ่งต่อไปที่หลักหน่วยเติมแปดได้เลยคำตอบข้อนี้เป็น เจ็ด หก แปด อ่ะเจ็ดหกแปดอ่ะใส่คำตอบ โอเคนะนะครับเดี๋ยวลบตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง ต่อไปข้อที่สิบสองนะครับเหมือนเดิมเก้าไปคูณแปดก่อนแล้วค่อยเอาเก้าไปคูณกับสี่ตัวเลขมีสามตัวเก้าเป็นหลักที่เท่าไหร่หลักที่หนึ่งนะครับสี่เป็นหลักที่สองแปดเป็นหลักที่สามอ่ะแบบนี้นะเก้าไปคูณแปดแล้วค่อยคูณสี่อ่ะมาดูข้อที่สิบสองอ่ะเริ่มในลูกคิดได้เลยนะครับอ่ะมาเก้าแปดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสองครับ
เก้าแปด เจ็ดสิบสองนะครับต่อไปเก้าสี่
สามสิบหก
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกมีสามให้บวกไหม
ไม่ครับ
ไม่มีไม่มีสามให้บวกต้องทำไง
บวกห้าลบสองครับ
บวกห้า ลบสองนะครับแล้วก็ที่หลักหน่วยเติมเท่าไหร่
หกครับ
หกคำตอบข้อนี้เป็น
เจ็ดห้าหก
เจ็ด ห้าหกอ่าใส่คำตอบเลยเจ็ดห้าหกอ่าต่อไปข้อที่สิบสามครับเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเดิมนะครับอ่าแทนหลักให้ก่อนนะครับอ่ะดูเจ็ดเป็นหลักที่หนึ่งเก้าหลักที่สองนะครับสี่หลักที่สามนะครับอ่ะมาอ่ะมาพร้อมไหมเจ็ดไปคูณสี่แล้วค่อยเอาไปคูณเก้าอ่ะมาเจ็ดสี่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ต่อไปเจ็ดไปคูณกับเก้าต่อเจ็ดเก้าเท่าไหร่
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามมีหกให้บวกไหมครับดูไหมมีหกให้บวกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีข้อนี้สูตรฐานผสมนะครับอาจจัดการเลยบวกหนึ่งลบห้าบวกสิบนะครับแล้วก็ที่หลักหน่วยเติมอีกเท่าไหร่ครับเติมอีกเท่าไหร่สามนะครับคำตอบเป็นสามสี่สามอ่ะใส่คำตอบนะครับการคูณนะครับครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยไม่ยากนะครับพวกเราทำได้นะแต่หลายคนนะครับที่ผิดในการทำข้อสอบชุดนี้คือจะผิดเรื่องของสูตรนะครับดังนั้นเน้นในเรื่องของสูตรนิดนึงนะครับอ่าต่อไปฝั่งนู้นการหารนะครับการหารนะอ่าการหารหลักๆนะครับวิธีการวางหลักนะครับคล้ายๆกับการคูณนะแต่มีข้อแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่านะครับการวางหลักนะครับจะดูแค่ แป๊บแป๊บแป๊บ มีปัญหา อ่ะจะดูแค่ตัวตั้งก่อนนะครับอ่ะตัวตั้งมีสามตัวก็ตั้งเป็นสามหลักศูนย์เป็นหลักที่หนึ่ง ห้าเป็นหลักที่สองนะครับ หนึ่งตรงนี้เป็นหลักที่สามนะครับในการวางหลักส่วนหก ยังไง หกเก็บไว้ใน หกเก็บไว้ไหน จำได้ไหม หกเก็บไว้ในใจนะครับอ่ะมาดูบนลูกคิดนะครับค่าการคูณเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าวิธีการหารนะครับเราจะแบ่งเป็นสองชุดสองช่วงในการทำ โจทย์ตัวตั้งมีสามหลักนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเช่นเดียวกับตอนตั้งโจทย์ครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเหมือนกันอ่ะ หลักๆบนลูกคิดจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับในการทำการหารนะครับการคูณอยู่โซนข้างหน้านะครับอีกโซนตรงนี้นะครับเป็น โซนการใส่คำตอบนะครับอ่ะตั้งโจทย์เลยหนึ่งห้าศูนย์ มองเห็นนะ นะครับอ่ามาหกเก็บไว้ในใจนะครับหกคูณอะไรได้หนึ่งมีไหม มีไหมลูกไม่มีขยับไปดูหลักที่สองมีอยู่เท่าไหร่
ไม่
สิบห้า
มีอยู่สิบห้าหกคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบห้าครับ
ห้า
หกสองค่ะ
สอง
หกสองสิบสองอ่ะหกสอง ลบสิบสองอ่ะลบสิบได้ลบสองได้ไหม ไม่ได้ทำไงบวกสามลบห้าอ่ะตอนนี้มีเหลืออยู่เท่าไหร่
สาม
สามสิบ หกคูณอะไรได้สามสิบครับ
สามสิบ
หกห้าค่ะ
ห้า
หกห้าสามศูนย์อ่ะคำตอบข้อนี้เป็น เท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า อาศัยคำตอบยี่สิบห้า ต่อไปข้อที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะมาตั้งโจทย์เหมือนเดิมนะครับ สาม สี่สี่ นะครับสามสี่สี่นะมองเห็นไหมมองเห็นนะแปดเก็บไว้ใน ใจ นะครับแปดไปหาสามก่อนแปดคูณได้สามมีไหมครับ ไม่มีขยับไปดูหลักที่สองมีอยู่สามสิบสี่แปดคูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบสี่ แปดเท่าไหร่
แปดสี่ค่ะ
แปดสี่ สามสิบสอง อ่ามาต่อมามีอยู่สองที่หลักที่สองนะครับแน่นอนว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสี่แปดคูณอะไรยี่สิบสี่
แปดสามค่ะ
แล้วก็แปดสามสองสี่คำตอบข้อนี้เป็น สี่สิบ
สี่สิบสาม
สาม โอเคเยี่ยมมากอ่าต่อไปข้อสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้พวกเราทำเอง นะครับ อ่ะตั้งโจทย์เลยเหมือนเดิมเจ็ด ห้า หก เจ็ดห้าหกนะ นะครับเก้าเก็บไว้ใน เก้าเก็บไว้ในใจนะครับอ่ะมาจัดการเลยเก้าไปหาเจ็ดก่อนเลยเก้าคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมลูก ไม่มีอ่ะมาขยับไปดูหลักที่สองมีอยู่เจ็ดสิบห้าเก้าคูณอะไรได้ เจ็ดสิบห้ามีไหม ไม่มีเอาที่ใกล้เคียง
ค่ะ
เก้าเท่าไหร่
เก้าแปด
เก้าแปดเจ็ดสิบสอง
เก้าแปด อ่าเก้าแปดลบเจ็ดสิบสองอ่ะลบเจ็ดสิบได้ลบสองได้ไหมครับ ไม่ได้จะลบสองทำไงบวกสามลบห้าอ่ะตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่
เก้า
สามสิบหกเก้าคูณอะไรได้สามหก
เก้าสี่ครับ
เก้าสี่อ่าคำตอบข้อนี้เป็น แปดสิบสี่ เยี่ยมมาก นะครับอ่ะ โอเค เก่งมากนะครับอย่างที่ครูบอกแหละนะครับว่าพวกเรานะครับทำได้นะครับในเรื่องของการคูณการหารนะครับแต่มันยังมีเพื่อนบางคนนะที่ยังมีปัญหานะครับดังนั้นดูให้ดีนะครับ โอเคนะเรื่องของวิธีการแน่นอนว่าครูค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเราจำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการคูณหรือการหารนะแต่หลายคนยังมีปัญหาเรื่องของการใช้สูตรนะครับดังนั้นไปทบทวนเรื่องสูตรมันให้ดีนะครับสร้างความแม่นยำให้ตัวเองให้ได้นะอ่าโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ปิดห้องเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณส่งไฟล์ข้อสอบชุดนี้ไปให้ในไลน์กลุ่มนะครับดังนั้นไปทำมาด้วยนะนะครับ นั่นหมายความว่าข้อสอบชุดนี้คือข้อสอบทดสอบของเดือนนี้ นะครับและเดี๋ยวจะให้คะแนนโอเคนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีเรียนต่ออีกที่กี่โมงลูก กี่โมง มีเรียนต่อไหม
เก้าโมงค่ะ
โอเคดังนั้นอ่ะใครยังไม่กินข้าวอ่ะไปกินใครจะเข้าห้องน้ำจัดการเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ขาดอีกสัปดาห์นึงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรียนกับคุณครู ประจำชั้นนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะครูวิทย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆคะออกจากห้องเลยนะคะ